สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของ ฮานอยวันที่ 30 มีนาคม 65 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 30 นะครับเช่นเดิมเดี๋ยวเรามาสรุปผลวันที่ 29 ก่อนนะครับ สำหรับ เด่นฮานอยนะครับที่ผมให้ไว้ในวันที่ 29 นะครับสำหรับเด่นน้อยมัดรวมนะครับผมให้เด่นไปที่ 7 และก็ 5 นะครับฟันไปที่ 7 นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลน้อยพิเศษนะครับ22888นะครับในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดนะครับแต่ว่าที่ผมให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ มาเบิ้ลหน้าบนนะครับ228แล้วก็เบิ้ลล่าง88นะครับ น้อยสามัคคีนะครับ16719นะครับก็มาที่7หลักหน่วยบนนะครับ น้อยปกตินะครับ90369นะครับในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดนะครับ น้อย VP นะครับ44211นะครับก็ในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดนะครับแต่ว่าที่ผมให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับก็มาเบิ้ล442บนนะครับแล้วก็เบิ้ลล่าง11นะครับ ในส่วนของนอยมัดรวมก็ถือว่าเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ นอยพิเศษนะครับผมให้เด่นไปที่7และก็8นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับ22888นะครับในส่วนของเด่น2ตัวนะครับก็เข้ามาที่8หลักหน่วยบนแล้วก็ ล่างหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับมาคู่กัน88นะครับมาเบิ้ลนะครับที่ผมให้ระวังไว้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เข้าที่คู่เจาะนะครับ88ล่างตรงๆนะครับ เข้าคู่เจาะ88นะครับ ก็ในส่วนของน้อยพิเศษนะครับก็รับกันไป3เด้งนะครับรูด8บนล่างนะครับแล้วก็คู่88นะครับ สำหรับน้อยปกตินะครับ ผมให้เด่นไปที่5และก็6นะครับผลนะครับ90369นะครับ ก็เข้ามาที่9หลัก10ล่างนะครับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็มาที่6หลัก10ล่างและก็9หลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับก็รับกันไป1เรื่องนะครับ ในส่วนของน้อยปกตินะครับมาที่ตัวชนนะครับมาที่ เด่น2ตัวชนที่6กับเด่น3ตัวนะครับมาที่หลัก10ล่างนะครับ น้อย VP นะครับผมให้เด่นไปที่1และก็2นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหาไว้นะครับผลนะครับ44211นะครับก็เข้ามาที่1ล่างนะครับมาเบิ้ลที่ผมให้ระวังไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มา2หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะ42นะครับ ก็ในส่วนของนอย VP นะครับก็รับกันไป3เด้งเช่นเดียวกันนะครับเข้ารูด2แล้วก็รูด1นะครับแล้วก็เข้าเจาะ2ตัวนะครับ ก็แนวทางของฮานอยนะครับก็ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับสำหรับฮานอยของทางช่องเรานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่30กันนะครับขอให้แนวทางเดินต่อ เนื่องในทุก เหมือนทุกๆวันเช่นเดิมแล้วกันนะครับ ก็ มาเริ่มกันที่เด่นน้อยมัดรวมนะครับสำหรับเด่นน้อยมัดรวมวันที่30นะครับผมคำนวณมาที่2และก็5นะครับผมฟันไปให้ที่2นะครับ สำหรับเด่นน้อยมัดรวมนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้เช่นเดิมนะครับ มีโอกาสมาได้เช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยวันที่30นะครับสำหรับเบิ้ลหามนะครับ ก็เน้นย้ำเช่นเดิมนะครับ เด่นน้อยมัดรวมนะครับ2และก็5นะครับเน้นย้ำนะครับให้นำไปรูดเป็น19ประตูนะครับ เน้น ให้นำไปใช้เป็น3นอยหลักนะครับนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VP นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดจะนำไปใช้เป็นนอยสามัคคี และก็นอยพัฒนาก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อกันที่นอยพิเศษนะครับสำหรับเด่น2ตัวนอยพิเศษนะครับผมคำนวณได้ที่4และก็5นะครับ ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับสำหรับนอยพิเศษนะครับ ผมฟันไปให้ที่4นะครับชุดคู่4นะครับก็จะเป็น40 41 45 48และก็49นะครับ ชุดคู่5ก็จะเป็น50 51 55 58และก็59นะครับ ชุด3ตัวนะครับ3 4 0 6 4 5และก็2 4 0นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณได้ที่0 3และก็7นะครับ ชุด2ตัวนะครับฟันไปให้ที่45นะครับและก็40นะครับ ชุดคู่5ก็จะเป็น50และก็55นะครับ ชุด3ตัวนะครับฟันไปให้ที่6 4 5และก็3 4 0นะครับให้ไว้2ชุดนะครับ สำหรับ3ตัวของนอยพิเศษนะครับ ส่วนตัวนะครับในส่วนของนอยพิเศษนะครับ ส่วนตัวผมชอบ ทั้ง4และก็5นะครับ แล้วก็ในส่วนของ5นะครับชนกระเด็น2ตัว เด่นนอยมัดรวมนะครับชนกันที่5นะครับเดี๋ยว5อาจจะมีโอกาสมานะครับสำหรับนอยพิเศษนะครับ เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ต่อกันที่นอยปกตินะครับ เด่น2ตัวของนอยปกตินะครับผมคำนวณได้ที่2 และก็3นะครับ ในส่วนของนอยปกตินะครับผมฟันไปให้ที่2นะครับสำหรับ นอยปกตินะครับชุดคู่2นะครับก็จะเป็น20 21 22 27แล้วก็28นะครับ ชุดคู่3นะครับก็จะเป็น30 31 32 37และก็38นะครับ ชุด3ตัวนะครับ0 2 8 1 2 8และก็4 2 0นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณได้ที่5 1และก็8นะครับ ชุด2ตัวนะครับฟันไปให้ที่28นะครับแล้วก็20ชุดคู่3ก็เช่นเดียวกันนะครับ30แล้วก็38นะครับ ชุด3ตัวนะครับฟันไปให้ที่128นะครับ สำหรับ ออนปกตินะครับ ต่อกันที่นอย VP นะครับเด่น2ตัวนะครับ คำนวณได้ที่5และก็6นะครับ ในส่วนของนอย VP นะครับให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ มีโอกาสมาได้ 50% นะครับสำหรับนอย VP นะครับ ชุดคู่5นะครับก็จะได้ที่52 53 54 55และก็59นะครับ ชุดคู่6ก็จะเป็น62 63 64 65แล้วก็69นะครับ ชุด3ตัวนะครับจะได้ที่5 6 9 9 6 2แล้วก็6 6 5นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณได้ที่6 2และก็9นะครับ ชุด2ตัวนะครับฟันไปให้ที่62และก็69นะครับชุดคู่5ก็เช่นเดียวกันนะครับให้ที่52แล้วก็59นะครับ ชุด3ตัวนะครับฟันไปให้ที่9 6 2นะครับแล้วก็5 6 9นะครับให้ไว้2ชุดนะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ5และก็6นะครับชนกับเด่น3ตัวนะครับชนกันที่6นะครับ ในส่วนของเด่น2ตัวนะครับ ผมฟันไปที่6เช่นเดียวกันนะครับ ก็ชนกับเด่น3ตัวนะครับมาชนกับตัวฟันนะครับ ส่วนตัวนะครับสำหรับนอย VP นะครับผมชอบไปที่6นะครับ แล้วก็ ชอบคู่69นะครับ แล้วก็65ด้วยนะครับ ชอบไปที่2ชุดนะครับ สำหรับ3ตัวนะครับชอบไปที่962นะครับเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแนวทางของฮานอยนะครับก็ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ก็ย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ถึงแม้ว่าสถิติย้อนหลังนะครับจะเดินดีต่อเนื่องมาในทุกๆวันนะครับ ผมก็ยังเน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับ แนวทางที่ผมให้ไว้นะครับเป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับยังไงเพื่อนๆก่อนนำไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ แนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เช่นเดิมนะครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ก็ยังไงถ้าถูกใจในแนวทางนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับเฮงๆรวยๆกับแนวทางของฮานอยวันที่30เช่นเดิมเหมือน ในทุกๆวันเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ